วันนี้ยังมีอยู่ แต่ใครรู้จะเป็นเช่นไรถ้าโลกสลายไปในพริบตา เมื่อยังมีลมหายใจ ก็ควรจะใช้ให้มันคุ้มค่าเพื่อวันพรุ่งนี้มันจะไม่มาอีกแล้ว ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้ายพร้อมไหมเธอเธอบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีอยู่มันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าไม่ต้องสนใจทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ฝันที่มีอยู่ อาจจะดูมันแสนไกลเกินไปไม่กล้าบอกใจให้ทำสักที แสนไกลเพียงไหน ไม่ไกลเกินเท้าของเราอยู่ดีไม่มีพรุ่งนี้ให้อ้างต่อไปอีกแล้วเฮ้เฮ้ ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีอยู่มันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้างไม่ต้องสนใจทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป เมื่อวันเวลาเดินผ่านไปเราจะเสียดายโอกาสนั้นวันคืนที่เราปล่อยให้มันผ่านให้มันลอยลับไปในวันนี้ เราเป็นคนเลือกเอง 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 ถ้าไม่เริ่มก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร บางทีวันนี้มันอาจเป็นโอกาสสุดท้าย พร้อมไหมเธอเธอบอกว่าฉันพร้อมแล้วเริ่มมันตรงนี้เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความท้าทาย ถึงแม้ทางที่มีมันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้างไม่ต้องสนใจทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ที่ไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป เงยทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสาย พร้อมไหมเธอจะบอกว่าฉันพร้อมแล้วแล้วมันตรงนี้ เวลานี้นาทีนี้ให้รู้ไป ขอใช้ชีวิตบนความเธอไทย นี่มันคงสาย ถึงแม้ทางที่บีมันจะต้องพ่ายแพ้ก็ยังมีค่าได้เดินหน้าได้ลองบ้าไม่ต้องสนใจ ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป ทิ้งไว้พรุ่งนี้มันคงสายไป